ญาติโยมทั้งหลาย การมีชู้หรือการล่วงละเมิดในความสัมพันธ์ เป็นหนึ่งในอบายมุขและเป็นกรรมหนักที่ทำลายครอบครัว ทำลายศรัทธา และทำลายตนเอง พระพุทธองค์ทรงบัญญัติศีลข้อที่ 3 ไว้ว่า กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี คือเว้นจากการประพฤติผิดในกาม แม้เทคโนโลยีจะทันสมัย แต่ถ้าจิตใจยังล่องลอยไปหาความใคร่ ก็ย่อมประสบความทุกข์ในภายหลัง ชายคนหนึ่งมีภรรยาที่ดีและลูกที่น่ารัก แต่เขากลับมีหญิงอื่นโดยลับ วันหนึ่งเขาถูกหญิงชู้หักหลัง ขโมยทรัพย์สินและเปิดเผยความลับกับภรรยา ภรรยาเสียใจจนป่วย ลูกไม่พูดด้วย เขาต้องนั่งร้องไห้คนเดียว เขาจึงได้สำนึกว่า สุขเพียงชั่วครู่ กลับต้องแลกด้วยทุกข์ยาวนาน ธรรมะจากเรื่องนี้คือ 1. ความลับไม่มีในโลก 2. ความสุขที่ไม่ชอบธรรมย่อมนำไปสู่ความพินาศ 3. การผิดศีลส่งผลถึงครอบครัว คนรอบข้าง และกรรมของตน หญิงสาวคนหนึ่งเคยเป็นมือที่สามในครอบครัวผู้อื่น เมื่อได้ฟังเทศนาธรรม เธอร้องไห้ด้วยความสำนึก เธอเลิกความสัมพันธ์นั้น บวชชีพราหมณ์เพื่อชดใช้กรรม ต่อมา เธอกลายเป็นผู้นำชุมชน ส่งเสริมศีลธรรมแก่เด็กและผู้หญิงในชุมชน ญาติโยม การมีชู้ไม่ได้เพียงผิดทางโลก แต่ผิดทางธรรมอย่างร้ายแรง เพราะทำให้คนอื่นทุกข์ใจ ทำให้ใจเราหลงผิด และทำลายโอกาสของการสร้างบุญร่วมกันในครอบครัว ธรรมะที่ควรพิจารณาจุบ 1. ศีลข้อ 3 รักษาความซื่อสัตย์ในคู่ครอง 2. เมตตาเห็นใจผู้ที่เกี่ยวข้อง 3. วิริยะกลับใจจากความหลงผิด 4. อัปปมาทะไม่ประมาทในกรรมที่ตนกระทำ ชายหนุ่มมาขอคำแนะนำจากหลวงพ่อ เพราะมีคนรักแล้ว แต่ไปคบอีกคนหนึ่งโดยลับ หลวงพ่อให้เขาถือถ้วยน้ำแล้วเดินรอบวัด โดยห้ามให้น้ำหกแม้แต่หยดเดียว เขากลับมาอย่างเหนื่อยล้า หลวงพ่อถามว่าทำไมน้ำไม่หก ชายหนุ่มตอบว่าเพราะผมตั้งใจแน่วแน่ หลวงพ่อจึงกล่าวว่า หากเจ้ารักใครจริง เจ้าก็ต้องตั้งใจแน่วแน่เช่นนั้น ไม่ใช่ลุ่มหลง ญาติโยมทั้งหลาย โลกอาจยกย่องคนสำเร็จ แต่ธรรมะจะยกย่องผู้ซื่อสัตย์ จงรักษาความรักให้บริสุทธิ์ จงรักษาศรัทธาของคู่ครอง และจงไม่เอาความสุขชั่วครู่ ไปทำลายชีวิตทั้งชีวิตของตนและคนอื่น ขอธรรมะจงอยู่ในใจของท่านทุกครั้งที่ใจหวั่นไหว ขอเมตตาจงเตือนใจทุกครั้งที่ความใคร่เข้ามาใกล้ และขอให้ทุกท่าน เลือกความดีเหนือความลุ่มหลง สาธุ